เทศกาลกินเจ หน้าบิ๊กซีเซ็นเตอร์นะเพื่อนๆพระรามสองบิ๊กซีเซ็นเตอร์นะอาหารเยอะมากนะเพื่อนๆ เดินเข้ามาก็เจอแล้ว ห้าหกสิบรายการนะ เฉพาะร้านเดียวนะเพื่อนๆ เฉพาะร้านเดียวนะ แล้วลึกเข้าไปข้างในหนุนยาวเข้าไปข้างในอาหารเจทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆมากันได้เลยนะคะ เพื่อนๆวันนี้ยายพามาดูอาหารเจนะ บังเอิญมาซื้ออะไรอ่ะก็เลยเห็นอาหารเจน่าทานมากนะทุกคนอันนี้ขาเห็ดผัดพริกไทยดำนะ เยอะมากอะร้านนี้ ถึงร้อยรายการไหมพี่ ห้าหกสิบรายการนะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ที่ทานอาหารเจมาได้เลยนะอยู่อยู่หน้าบิ๊กซี บิ๊กซีการเคหะนะ พระรามสองนะทุกคน น่าทานมาก ดูแกง แกงก็น่ากินนะคะ เพื่อนๆดูนี่ยายมาแค่เก้าโมงนะ ของเขาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ขายดีมากนะเพื่อนๆ ใครที่สนใจอาหารเจนะช่วงกินเจมาได้เลยนะหน้าบิ๊กซี หน้าบิ๊กซีพระรามสองบิ๊กซีเล็กนะ เพื่อนๆมาได้เลยนะอาหารเยอะมาก บิ๊กซีตรงข้ามโลตัสนะเพื่อนๆนู่นยาวไปถึงนู่น รถว่างมากนะเพื่อนๆ ไปได้เรื่อยๆ มาดูกันเพื่อนๆว่ายายไปข้างนอกได้อะไรมากิน ยายไปเดินไปซื้ออะไรจากนะอะไร อ่าซิปอะไรพวกเนี้ย ยายก็ไป ได้ ปลาเค็มเจ ลากเห็ดหอมผัดพริกไทยดำ เออเขาเรียกขาเห็ดขาเห็ดผัดพริกไทยดำแล้วก็เต้าหู้กรอบหวาน เดี๋ยวยายจะแกะให้ดูนะคะ มาแล้วนะเพื่อนๆได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่สี่สิบบาท อันนี้ชิ้นละยี่สิบนะเพื่อนๆอันนี้